สวัสดีวันส่งท้ายปีนะคะ 2567 วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ 31 วัน เป็นวันส่งท้ายปีเก่าแล้วนะ ก็จะให้ดูว่าเนี่ยค่ะ หลังจากให้เคมีบำบัด วันนี้ก็เป็นวันที่ 19 นะคะ ผมตรงนี้ที่มันเคยยาว เราดึงออกเป็นกระจุกกระจุกกระจุก ออกไปเป็นกำเลยค่ะ ตรงเนี้ยคือดึงออกไม่ต้องไปตัด ไม่ต้องไปไถปัตเตอร์เลียนเนี่ยคือหยิบออกง่ายๆเลย ตอนท้ายทอยที่ยาวที่มันมีดำๆก็ออกหมดเลยนะผมสั้นก็ไม่รอด แล้วข้างบนนี้นะคะ ก็ นี่ค่ะเหลือเห็นไหม ออกไปเป็นหลุมๆละ ออกไปเป็นหลุมๆละ ก็โกะนี้ก็ไม่น่าจะอยู่รอดจนถึง ให้2 วันเอาเพราะตรงนี้ไปหมดแล้วจับไม่ติดแล้ว แต่เราก็พยายามเอา น้ำมันกัญชาคึงๆอะเอาน้ำมันนวดๆอะค่ะเพราะตรงเนี้ยมันเจ็บ เจ็บมากเลยเจ็บที่โคนหนังศีรษะค่ะ เจ็บเพราะว่า รากขนมันเสียไงฮะ รากขนมันเสีย จับออกมามันก็จะหลุดติดมือมาเต็มไปหมดนะ นอนติดที่นอน นอนติดที่นอนก็ ก่อนนอนเราก็จะดึงออกจนหมดหัวเลย ดึงที่มันจะหลุดอ่ะ สำหรับร่างกายก็แข็งแรงดีนะกินได้ทุกอย่างแต่กินน้ำน้อยไม่ได้คอแห้ง ต้องกินน้ำเยอะๆนะคะคอแห้ง นี่เราก็ตื่นตี 4 ตี 5ทุกวันเพื่อมาชงนมเอนชัวกิน ชงนมเอนชัวกินแต่เขาบอกว่ากินผิด ต้องกินเอนชัวโปร เอนชัวโปรสำหรับคนเป็นมะเร็งอันนี้เอนชัวโกนะคะแต่ก็ เจ้านายของลูกสาวซื้อมาให้ นะอันนี้ก็กินหมดไป2 กระปุกแล้ว AI Coconut นะกินไปหมดไป2 กระปุกแล้ว หมดแล้วหมดเกลี้ยงๆเลย แล้วก็วีมิวตัวนี้ อันนี้เป็นตัวฟื้นฟูเซลล์นะคะก็ กินตัวนี้ไป ได้ กระปุกที่3แล้ว ขนม <laughs> ของบำรุงเซลล์มะเร็ง ของกิน ของกิน เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็ของกิน เพราะบางทีมันต้องการความหวานเนาะ ไม่หวานเลยมันก็จะเพลียค่ะ แต่ร่างกายตอนนี้แผลที่ผ่าตัดไปมันตึงๆล้างๆก็ระวังหน่อยแต่ก็ เดินเหินได้ขับรถได้ ค่ะก็อยากจะฝาก เพื่อนๆที่กำลังตรวจพบจะเป็นมะเร็งหรือจะมีอาการที่ผิดปกตินะคะก็คือก่อนที่จะเป็นนะร่างกายเราจะอ่อนเพลียเราจะเหนื่อยเราอยากจะนอนทำอะไรนิดอะไรหน่อยเราก็จะหายใจไม่อิ่มนะคะก็คือเพลียง่ายเหนื่อยง่าย แล้วก็ ท้องผูก แล้วก็ลมพันไส้ ลมตีท้องบ่อยๆนะคะก็ไปตรวจเช็คร่างกาย นะคะอาการเป็นมะเร็งก็ คือพอไปตรวจมาเนี่ยมันเป็นมะเร็งที่รังไข่ทั้งสองข้างตอนนี้มันก็ลามมาที่ท้องแล้ว ลามมาที่ท้องมาลามมาที่ไส้นะคะเป็นก้อนอยู่ที่ ท้องอะนะก็หมอก็ตัดทุกส่วนเอาไปตรวจแล้ว หมอก็วิเคราะห์มาแล้วว่าคือเป็นมะเร็งระยะที่3ลุกลามแล้วถามว่าเรากินอะไรบำรุงไหมก็ไม่ได้บำรุงมากเพียงแต่ว่าเรากลัวขาดสารอาหารเราก็กินสารอาหารประเภทที่เขาบอกมีสารอาหารเยอะๆนั่นแหละ แต่เราก็ดูการผลิตเขาด้วยว่าเขาผลิตแบบไหน กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีอะไรเราก็ศึกษาไปนั่นแหละแต่มันก็คงเหมือนกันทุกๆอาหารเสริมแล้วมั้งคะ ขออย่างเดียวอย่าเป็นของปลอมเนาะ อย่าเป็นของปลอมก็เนี่ยค่ะ ฝากเพื่อนๆก็กังวลมากเลยกับผม แต่ก็ ถ้าโกนไปเลยมันก็สวยนะผมน่ะ เนาะ ไม่น่าเกลียดหรอก แต่ก็อดเสียใจไม่ได้ไง เนี่ยพอสระผมทีมันก็ร่วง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  ก็ยังให้เห็นโกะไว้ตรงนี้นิดหน่อย <laughs> แต่เจ็บรากผมมากเลยเนี่ยเจ็บระบมแถวเนี้ย เย็นนี้น่าจะไปหมดแล้วล่ะ ไปหมดแล้ว ก็ทันส่งท้ายปีค่ะเดี๋ยวพอปีใหม่ก็จะได้ผมใหม่ ตอนนี้ก็มีหน้าที่บำรุง ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเอาทองพันช่าง ตำลึงนะมาขยี้ขยี้ขยี้ตำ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  พอกหัว ต้องศึกษาวิธีทำให้ดี ก็มี อะไรนะ ที่ใบยะนางมีใบยะนาง มีใบยะนางมีทองพันช่าง มีใบมะละกอนี่แหละเดี๋ยวเราจะปรุงสูตร ทำใช้เองพี่น้องก็คือก็อยากจะให้เซลล์รากผมมันขึ้นมาใหม่ นะคะตัวนี้ก็คือเป็นตัวบำรุงเซลล์บำรุงเซลล์ ผมใหม่มันจะได้แข็งแรงนะคะ แล้วก็การงอกใหม่ ก็เป็นยาสระผมไป เดี๋ยวทำเอง ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออะไรนะคะก็ฝากเพื่อนๆไว้ สำหรับคนที่ไม่สนใจก็เลื่อนผ่านแต่สำหรับคนที่ กำลังจะเป็นหรือมีอาการนะคะก็รีบ ไปรักษาเพราะว่า เราก็อยากแบ่งปันประสบการณ์ให้กับ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจว่าการให้คีโมมาแล้วเนี่ยค่ะผิวพรรณ ไม่เสีย สมัยก่อนเรากลัว เพราะว่า เห็นคนที่เป็นมะเร็งนะพอให้คีโมปุ๊บผิวมันจะแห้ง ผิวแห้งตกสะเก็ดแข็ง ฟันร่วง ฟันยังดีอยู่ ผิวก็ดีอยู่ แต่ผมมาไป <laughs> ผมจ๋าไอลาก่อน <laughs> แล้วก็ผมร่วงเต็มที่นอนเลยค่ะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้กับคนอื่น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง ที่ แชร์มาเนี่ยก็คือต้องจากการทำเป็น memory ของตัวเองว่า อาการของเราเป็นระดับไหนระดับไหน เพราะว่า ตอนนี้มันแค่ขั้นเริ่มต้นของการให้คีโม เพิ่งให้เข็มแรกนะคะเข็มต่อไปเนี่ยก็วันที่ 7 มกราคมนะคะก็เหลือเวลาอีก 7 วัน ก็จะต้องไปให้คีโม แล้วจะเกิดผลสะท้อนยังไง เอฟเฟกต์ยังไง เดี๋ยวก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟัง นะคะว่า อาการของการรับคีโมเข็มที่ 1 เข็มที่ 2 มันแตกต่างกันยังไง และจะเกิดผลอะไรขึ้น เพราะของนวลเนี่ยก็คือจะต้องให้คีโม 3 ครั้งอย่างน้อย แล้วจะต้องผ่าตัดอีกรอบหนึ่ง ถ้ามะเร็งมันยุบลงไป ก็ถือว่าให้คีโมประสบผลสำเร็จฆ่าเซลล์มะเร็งได้ ครั้งที่ 3 ไปแล้วก็ต้องเว้นไปอีก 2 อาทิตย์อย่างน้อยก็เข้ารับการผ่าตัด เพื่อจะตัดชิ้นร้ายออกนะคะ แล้วก็ต้องเริ่มสตาร์ทให้คีโมใหม่ อีก 6 ครั้ง แต่ละครั้งเป็นมายังไง คงต้องแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังอีกหลายๆครั้งเลยล่ะค่ะ ถ้าสนใจก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ถ้าไม่สนใจก็เลื่อนผ่านนะคะ ขอบคุณค่ะ